อย่างแรกก็คือว่าการเลือกใช้เม็ดชิปนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะเลือกใช้เม็ดชิปที่ไม่ได้คุณภาพนะครับเม็ดชิปเนี่ยมันจะมีกระแสไฟวิ่งผ่านนะครับก็จะเกิดความร้อนขึ้น เรื่องของการออกแบบการระบายความร้อนด้วย ถึงแม้ว่าเราใช้เม็ดชิปที่ดี แต่ว่าการออกแบบการระบายความร้อนเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ย สวัสดีครับ ผมชื่อลักษพลผู้ประดิษฐ์นะครับ Project Sales Manager นะครับจากบริษัทไทยโตชิบาไลติ้งนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับการเปลี่ยนไปของสีเม็ดชิป LED นะครับเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ LED ไปแล้วเนี่ยเกิดเอ๊ะทำไมสีถึงเปลี่ยนไปนะครับทีติดไปแค่ 5 เดือน 6 เดือนนะครับซื้อโคมสี 4,000K แสงคูมานะครับอยู่ๆเอ๊ะทำไมมันขาวขึ้นขาวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเรามาดูสาเหตุกันก่อนดีกว่าว่าสีมันเปลี่ยนไปเพราะอะไรนะครับอย่างแรกก็คือว่าการเลือกใช้เม็ดชิปนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะเลือกใช้เม็ดชิปที่ไม่ได้คุณภาพนะครับเม็ดชิปเนี่ยมันจะมีกระแสไฟวิ่งผ่านนะครับก็จะเกิดความร้อนขึ้น ทีนี้ถ้าเราเลือกใช้เม็ดชิปที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยนอกจากความสว่างที่ลดลงอย่างรวดเร็วนะสีของมันเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือว่าเรื่องของการออกแบบการระบายความร้อนด้วย ถึงแม้ว่าเราใช้เม็ดชิปที่ดี แต่ว่าการออกแบบการระบายความร้อนเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ย LED เนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่แล้วครับก็จะมีการออกแบบ heat sink นะครับที่จะระบายความร้อนออกมาจากเม็ดชิปให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้าออกแบบไว้ระบายความร้อนได้ไม่เร็วพอเนี่ยบางทีก็จะเกิดความร้อนสะสมที่เม็ดชิปทำให้เม็ดชิปเนี่ยความสว่างลดลงอย่างรวดเร็วอีกเหมือนกันแล้วก็สีตัวสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับทางแก้คือยังไงแก้ยากอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ามันก็พอมีวิธีการนะวิธีคิดอยู่ก็คือว่าเราก็จะต้องเลือกใช้เม็ดชิปนะครับที่ได้มาตรฐานน่ะนั่นคือข้อที่1ครับข้อที่ 2 ก็คือพยายามเลือกใช้แบรนด์ของผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เขามีการออกแบบเรื่องการระบายความร้อนไว้อย่างดี หรือว่ามีการทดสอบที่ได้มาตรฐานนะครับอย่างเช่นมาตรฐานพวก LM79 LM80 TM21 แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาตรฐานของ IEC นะครับที่จะทดสอบว่าการเปลี่ยนไปของสีเนี่ยตามอายุการใช้งานเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับนี่ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเรื่องสีก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเคยเจอกันไหมครับว่าบางทีเราซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ามาแพงๆนะครับแล้วอุปกรณ์นั้นพังไปโดยไม่รู้สาเหตุนะครับคลิปหน้าเรามาติดตามกันนะครับว่าจะมีสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ